สวัสดีครับโอครับ
สวัสดีครับแฟนครับ
การทดลองนี้นะครับมีชื่อว่าการทดลองการเกิดสนิมครับ
ครับ
ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ ก็มีหนึ่งนะครับน้ำยากำจัดสนิมครับสองครับมะเขือเทศครับ สามครับบีกเกอร์ครับสี่ครับถ่านครับ แล้วก็ห้าเหล็กที่เกิดสนิมครับ
เรามาเริ่มทำการทดลองการกำจัดสนิมก่อนเลยนะครับ จะมาเริ่มที่ของใกล้ตัวนะครับผมคือมะเขือเทศนะครับ เราจะเริ่มกันโดยการผ่ามะเขือเทศก่อนนะครับ ครับเมื่อผ่าเสร็จแล้วจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็หยิบ เหล็กที่เป็นสนิมขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะครับเราจะมาลองของใกล้ตัวเราเนี่ยว่ามันจะกำจัดสนิมได้หรือเปล่านะครับ โดยใช้น้ำนะครับถูไปนะครับผม นะครับเมื่อเราถูไปแล้วเนี่ยถึงความแตกต่างทั้งสองฝั่งนะครับว่าสนิมเนี่ยก็จะถูกกำจัดไปส่วนหนึ่งครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูการกำจัดสนิมโดยใช้เจ้าตัวนี้นะครับน้ำยากำจัดสนิมนะครับผม ก่อนทำเนี่ยเราจะใส่ถุงมือเพื่อป้องกันไอ้น้ำยากำจัดสนิมเนี่ยครับสัมผัสกับร่างกายนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นกรดชนิดหนึ่งครับ บีกเกอร์เปล่านะครับผมเทน้ำเปล่าลงไปก่อน แล้วก็เทกรดตามลงไปครับตัวน้ำยากำจัดสนิมนะครับ ก็ใช้แท่งแก้วคนนะครับ น้ำยาที่ได้นะครับผมเทไปที่ชิ้นโลหะนะครับที่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็ทำการถูสนิมออกจาก โลหะนะครับผม นะครับเมื่อขัดแล้วนะครับผมก็ ครับก็จะสนิมก็จะหายไปครับจะได้เหล็กที่ สวยงามกลับมาเหมือนเดิมครับผม นะครับ สรุปผลการทดลองนะครับผมจะเห็นถึงความต่างของโลหะที่เป็นสนิมสองชิ้นนะครับที่ผ่านการกำจัดสนิมแล้วนะครับฝั่งนี้จะเป็นโดยการใช้น้ำยากำจัดสนิมฝั่งนี้จะใช้มะเขือเทศนะครับผม ที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าไอตัวน้ำยากำจัดสนิมเนี่ยมีค่าความเข้มข้นของกรดเนี่ยสูงกว่านะครับผม ส่วนตัวมะเขือเทศเนี่ย นะครับมันทำให้เพียงแค่สะอาดเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นกรดอ่อนๆทำให้ก็คือมันเป็นของกินนะครับผมมันก็เลยมีความเป็นกรดอ่อนๆก็ทำให้เหล็กสะอาดได้แล้วก็สนิมเนี่ยถูกกำจัดไปบางส่วนเท่านั้นครับผม ขอบคุณครับ